สวัสดีชาวแพรวสายมูเตลูทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งในเดือนแห่งความรัก กับบรรยากาศหวานๆของวันวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึง แพรวพยากรณ์ครั้งนี้จึงจะมาบอกเล่าดวงความรักของทั้ง 12 ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ที่ทำนายโดยอาจารย์โสรัจให้ได้ฟังกันค่ะ ดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมังกร ช่วงนี้ดูไม่ค่อยลงรอยกับคนรักสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนคนที่กำลังอยู่ในช่วงคบหาดูใจ ขอให้ไตร่ตรองกันไปยาวๆก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจแต่งงานหรือทำอะไรที่เป็นการผูกมัดค่ะ สำหรับชาวราศีกุม คนที่มีคู่อยู่แล้ว ขอบอกว่าต้องระวังให้หนักๆเลยค่ะ เพราะมีเกณฑ์ต้องห่างกันสักพัก อาจมีมือที่3เข้ามาสร้างความร้าวฉาน หรือไม่คู่ครองของคุณก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ ดวงความรักของชาวราศีมีน มีเกณฑ์ว่าจะตกหลุมรักคนแปลกหน้า เช่นชาวต่างชาติ หรืออยู่ดีๆก็อาจเกิดชอบพอคนที่ไม่ใช่สเปคขึ้นมาซะงั้น ส่วนที่ต้องระวังอีกอย่าง คือมีเกณฑ์ถูกหลอก อาจทุกข์ใจเพราะรักครั้งนี้ได้ค่ะ สำหรับชาวราศีเมษ ดวงความรักส่อเขาไปในทางที่ไม่ดี ต้องระวังศัตรูเพศหญิง ที่อาจเข้ามาเป็นมือที่3 หรือสร้างความเข้าใจผิด ชนิดที่วุ่นวายจนบ้านแทบแตกเลยล่ะค่ะ ดวงความรักของชาวราศีพฤษภ ขอบอกว่าเป็นจังหวะดีงามอยู่นะคะ แต่เพราะเกิดขึ้นในระหว่างที่ดาวศุกร์ส่งกระแสเร่งเร้า จึงเป็นความรักที่เกิดขึ้นแบบปุบปับ ทำให้อาจมีอุปสรรคหรือปัญหาใหญ่ตามมาได้ค่ะ มาถึงดวงความรักของชาวราศีเมถุน อาจมีคนแปลกๆเข้ามากระชับความสัมพันธ์กับคุณ หรือคนรักเก่าอาจกลับมา โดยมีเพื่อนฝูงหรือญาติผู้ใหญ่ช่วยประสานรอยร้าวในอดีต ซึ่งขอแนะนำให้ลดทิฐิลง แล้วความรักของคุณจะดีขึ้นค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎ ขอเน้นไปที่สาวโสด เพราะมีเกณฑ์จะได้พบเนื้อคู่ ถึงขั้นแต่งงานกันจริงจัง ซึ่งหนุ่มคนนั้นอาจเป็นคนที่คุณเคยเจอมาก่อนแล้ว แต่จะมาสปาร์กกันจริงๆก็ในช่วงนี้นี่เองค่ะ ดวงความรักของชาวราศีสิงห์ ให้ระวังคู่ครองจะป่วยกายหรือไม่ก็ทุกข์ใจ ถ้าหนักหน่อยก็อาจจะมีเหตุให้เกิดการหย่าร้าง ส่วนคนไร้คู่ที่โหยหาความรัก ขอบอกว่าต้องพยายามให้มากขึ้นค่ะ สำหรับชาวราศีกัน ดวงความรักในเดือนนี้ถือว่าดีกว่าเดือนที่แล้ว ความรักของคู่รักที่มีสถานะแฟนจะหวานชื่น แต่สำหรับคู่สามีภรรยา ถ้าผิดใจกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ขอให้ใช้ความเข้าใจและให้อภัยกันมากๆนะคะ ดวงความรักของชาวราศีตุล คนโสดมีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้ามาติดพัน โดยเป็นคนที่มีระดับความเป็นอยู่ทางสังคมสูงกว่า อาจจะได้เจอกันบ่อยๆ จนแทบไม่มีเวลาสนใจเรื่องอื่นเลยล่ะค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิก ขอบอกว่าต้องระวังเรื่องรักๆใคร่ๆให้ดีๆนะคะ เพราะความรักในช่วงนี้อาจก่อให้เกิดปัญหา หรือเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ค่ะ มาถึงดวงความรักของชาวราศีธนู อาจมีชาวต่างชาติหรือผู้ที่มีศักดิ์สูงกว่าเข้ามาติดพัน ส่วนคนที่กำลังตามหาเนื้อคู่อยู่ มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอกันในช่วงนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ แล้วพบกับแพรวพยากรณ์ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ